สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ซินแสอนันต์ครับ พยากรณ์ดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีมังกร ของเดือนกุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ ก็จะมา พยากรณ์ทิศทางของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรซินแสอ้างอิงตามลัคนานะครับ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา10ลัคนาส่วนตัว ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ใน เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ในคลิปนี้ซินแสก็จะมา พยากรณ์ทุกเรื่องดวงการงานการเงินความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเอาพูดเรื่องดาวนิดหนึ่งนะครับ พูดเรื่องดาวนิดหนึ่ง สำหรับชาวมังกร 30 มกราคมดาวศุกร์นะครับ ที่อยู่ที่ราศีธนูจะโคจรยกเข้าสู่ราศีมังกรทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะครับ ในด้านดีของที่ดาวศุกร์โคจรทับลัคนาในครั้งนี้ก็คือโชคการเงินมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะชาวราศีมังกรเนี่ยมีโชคการเงินมาหลายด้าน ทั้งจาก หน้าที่การงานที่ตัวเองได้ทำอยู่หรือว่ารายได้ประจำแล้วรวมแม้กระทั่งมีรายได้พิเศษ โชคลาภลอยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ โชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนมีนะครับ1 กุมภาพันธ์แล้วก็16 กุมภาพันธ์ มีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนหรือว่าใครเล่นหวยเล่นหุ้น เล่น ซื้อทองคำอะไรต่างๆเนี่ย เขาบอกช่วงนี้จะมีโชคจากการลงทุนเสี่ยงโชคอะไรของเราที่ได้กระทำไว้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็โชคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชาวมังกรเนี่ย คนที่มีอาชีพพิเศษหรือว่ามีรายได้พิเศษพวกนายหน้าตัวแทนหรือว่าอาชีพแบบจับเสือมือเปล่า นะครับ เป็นคนกลางนายหน้าตัวแทนอะไรต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีโชค แบบโชคแบบฟุกๆด้วยบางทีเราไม่คาดหวังอะไรต่างๆด้วยจะได้โชคมานะครับ แล้วจะ ส่งผลตอบแทนเป็นทางด้านการเงิน ก็คือพูดง่ายๆว่า จะมีเกณฑ์ของการเงินรายได้พิเศษเข้ามาด้วยในบางคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพพิเศษทำงานอิสระหรือว่าเป็นพวกตัวแทนนายหน้าอะไรต่างๆขายประกันพวกนี้ จะมีโชคปิดลูกค้าได้แล้วก็ได้เงินได้ทองเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ในด้านดี มีโชคพิเศษอะไรต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็ ใครที่ ในช่วงที่ผ่านมา 2-3 เดือนผ่านมาการเงินติดขัดหรือมีเรื่องใช้เงินใช้ทองอะไรต่างๆเยอะเนี่ย เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินรายได้อะไรต่างๆที่รอคอยก็จะมีเข้ามาโดยเฉพาะรายได้เก่าๆนะครับ รายได้เก่าๆที่เขา ค้างจ่ายหรือว่าติดขัดอะไรยังไม่จ่ายเราเนี่ยก็จะมีเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับในด้านดีก็คือดวงการเงินถือว่า มีเกณฑ์การเงินรายได้เข้ามา แต่ด้านเสียนะครับด้านเสียทางด้านการเงิน ดาวศุกร์เข้ามาสู่ราศีมังกรครั้งนี้เนี่ย ส่งผลโชคทางด้านการเงินเข้ามาสู่ชาวราศีมังกรก็จริงนะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ก็คือ ดวงเกี่ยวกับการเสียเงินใช้เงินจ่ายเงินโดย มีเหตุจำเป็นจะต้องเสียนะครับเช่น บางคนเนี่ยอยู่ๆรถลาเสียข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเสียต้องซ่อมไม่ซ่อมใช้ไม่ได้นะครับต้องเสียเงินซ่อมรถลาเสียก็ต้องไปซ่อมรถอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามีเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆเนี่ย ชาวมังกรจะมีเรื่องเสียเงินใช้เงินโดย มันจำเป็นจะต้องเสียนะครับแล้วก็ ช่วงนี้หลายคนก็มีดวงเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่รอไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับบางคนก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง การใช้จ่ายอะไรต่างๆที่รอไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วที่ว่าจะต้องจ่ายก็แก้เคล็ดเลยใครมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่รออยู่ล่วงหน้าเนี่ยซินแสก็แนะนำเลยต้นเดือน รีบไปจ่ายซะแก้เคล็ดไปเสียเงินตั้งแต่ต้นเดือนนะครับช่วงหลังจากต้นเดือนไปแล้วเราจะได้ไม่มีเรื่องเสียแล้วก็จะเป็นช่วงของ รายรับเข้ามานะครับถือว่าให้แก้เคล็ดสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเตือนให้ระวังชาวราศีมังกรระวังเคราะห์อุบัติเหตุ นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ดาวเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆโคจรถึงตัวชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะครับให้ระวังเคราะห์อุบัติเหตุอะไรต่างๆให้มากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ใครมีเหตุอุบัติเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ยังต้องระวังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยดวงเคราะห์มีนะครับ ก็แนะนำ ใครจะไปทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงก็ ไปไถ่ชีวิตสัตว์หรือว่าซื้อโลงศพบริจาคนะครับแล้วก็อุทิศให้กับ เจ้ากรรมนายเวรกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วย และที่สำคัญก็อย่าประมาทนะครับช่วงนี้ จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เจ็บแข้งขาเส้นประสาทอะไรต่างๆเนี้ยจะมีเกณฑ์เจ็บแข้งเจ็บขาใครได้ติดตามหน้า Facebook Fanpage ซินแสก็เตือนอยู่ตลอดเวลา จะบอกด้วยนะครับ ใครท่านใดสนใจเกี่ยวกับโหราศาสตร์ให้ไปติดตามหน้า Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้งกดถูกใจหรือกดติดตามไว้นะครับจะมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง โหราศาสตร์อะไรต่างๆมาตลอดนะครับ จะอัปเดตทางหน้า Facebook Fanpage ด้วยใครเล่นโซเชียลก็ไปติดตามกันไว้ได้นะครับ ระวังอุบัติเหตุระวังเคราะห์ส่วนท่านใดจะไปแก้เคล็ด ก็ทำได้เลยนะครับแนะนำเลยไปทำฟันขูดหินปูนบริจาคโลหิตนะครับอันเนี้ยถือว่าแก้เคล็ดหรือว่าใครอยากจะทำศัลยกรรมเสริมความงามอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ก็ได้เลยใครอยากได้ฤกษ์ศัลยกรรมดีๆทำแล้วสวยโดนใจไร้ปัญหาก็ ทักมาหลังไมค์เดี๋ยวซินแสดูฤกษ์เฉพาะตัวเราไปนัดหมอแล้วทำเลยนะครับจะได้สวยๆไม่ต้องแก้ การทำศัลยกรรมเสียเงินทั้งทีเนี่ยต้องทำครั้งเดียวไม่ต้องไปแก้นะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการงานเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมีดวงโชคทางด้านการงานบางคนอาจจะได้มาก่อนกุมภาพันธ์นี้ นะครับได้โชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหลายคนไปสมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์เรียกมาหรือว่ามาตกลงคุยเกี่ยวกับการเริ่มงานใหม่หรือว่าได้งานใหม่นะครับคนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเปลี่ยนโยกย้ายในทางที่ดีขึ้นนะครับอันเนี้ยเป็นเกณฑ์โชคทางด้านการงานของ ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีเข้ามาใครยังไม่มีเข้ามาก็ไปลุ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยมีลุ้นเลยไม่เกินวันที่20ไม่เกินวันที่20ไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ดาวพุธโคจรเสียทับลัคนาของ ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดหน่อยนะครับ อาจจะไปทำให้ เกิดการขัดแย้งกับคนรอบข้างอะไรต่างๆหรือคนในครอบครัวกับแฟนกับคนรักก็ต้องระวังให้มากๆนะครับถ้าทะเลาะกันแล้วก็จะเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ จะยืดยาวไปเลยดาวพุธเสียทั้งเดือนนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยเกือบทั้งเดือนเลย ระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเรื่องงานเกณฑ์ดีครับไปลุ้นกันได้เลยนะครับหรือว่าใครกำลังเตรียม เกี่ยวกับการสมัครงานหางานอะไรต่างๆเร่งภายในกุมภาพันธ์นี้นะครับถ้ากุมภาพันธ์นี้ไม่ได้เนี่ยจะต้องเข้าไปสู่ช่วงสงกรานต์ไปแล้วนะครับหรือว่าเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ไปสำหรับชาวราศีมังกรถ้าไง ใครคิดจะเปลี่ยนงานหรือว่ามองหาโอกาสงานใหม่ๆช่วงนี้เริ่มต้นได้เลยนะครับเริ่มต้นได้เลย แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น ดวงความรักนะครับดวงความรักสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วดาวพุธเสียทับลัคนาระวังมีปัญหาขัดแย้ง พูดคุยกันไม่เข้าหูกันแล้วก็ขัดแย้งมีปากมีเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องรักสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะถูกคนยุยง ให้ร้ายป้ายสีหรือว่าถูกคนเป่าหู นะครับ ทำให้ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักของตัวเองนะครับส่วนคนโสดช่วงนี้เนี่ย ยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้า มาช่วงนี้ก็ไม่ดีนะครับมีใครเข้ามาช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวให้มากๆเลยมีเกณฑ์จะถูกหลอกนะครับเข้ามาในช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกหลอกแล้วก็คบกันระยะสั้นแล้วก็เลิกรากันไปนะครับ โสด ถ้าคนโสดในช่วงนี้เนี่ยแนะนำเลยว่า ยังไม่ควรรักใครนะครับใจเย็นๆรอโอกาสไปเรื่อยๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเดี๋ยวจะมีช่วงมีโอกาสเข้ามานะครับ แล้วก็ดาวพุธโคจรเสียระวัง การผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องงานไว้ด้วยนะครับแต่เกณฑ์การงานค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีมังกร ระวังการผิดพลาดอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานไว้ด้วยส่วนคนที่มีโชคทางด้านเงินเงินทองทองเนี่ยไปลุ้นเลยนะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย หลายคนจะมีโชคการเงินฟุกๆได้เงินก้อนเข้ามานี่บอกได้เลยหลายคนมีโชคการเงินฟุกๆได้เงินก้อนเข้ามาเสี่ยงโชคก็ยังได้นะครับไปเสี่ยงซื้อสลากซื้อลอตเตอรี่ไว้1กับ16กุมภาพันธ์นี้เนี่ยชาวมังกรจะมีโชครับทรัพย์กันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตาม channel ซินแสไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ กดไลค์กันให้เยอะๆเดี๋ยวชาวมังกรจะมีมาอัปเดตกันเกือบทุกเดือนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ